นี่บ่ได้ดีบ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลัดเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างๆประเทศมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลัดก็สิได้มาเปิดใจสาวโสดหน้าใหม่อีกแล้วทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็มาเป็นมื้อแรกอีกแล้วทุกคนเนาะ ชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นก็ยังบอกบ่ได้ตอนนี้ทุกคนเลยก็มีแต่ว่าไปรอรับชมในคลิปเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิมีเรื่องราวต่างๆสิได้อัปเดตแล้วก็ ถ่ายทำแล้วก็ถามเรื่องหัวใจของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นต้องการ คนประเทศใดเนาะหรือว่าอายุเท่าใดหรือว่าหน้าตาบุคลิกแบบใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะโอเคทุกคนเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาสาวโสดหน้าใหม่ของเราเลยทุกคน พร้อมด้วยคำถามเนาะให้เพิ่นตอบว่าซั่นซะโอเคสำหรับFC คนใดสนใจ สาวโสดคนนี้ก็ฝากเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อถ้าอยากได้ทางติดต่อก็ทักมาทางเพจทาง LINE ของบ่าวศิลัดได้เนาะเดี๋ยวบ่าวศิลัดจะแจกทางติดต่อให้เนาะทุกคนอ่ะไปหาสาวโสด ไปดี <laughs> จังใดคือว่าเปิดมาก็ยิ้มแล้วเนาะอารมณ์ดีแท้
เอ้า <laughs> ก็ยิ้ม
บ่ได้งามธรรมดานะทุกคนอารมณ์ดีนำเด้นี่
เออ
มาพ้อกันมื้อแรกสิได้ขออนุญาตถามชื่อก่อนเด้อชื่อว่าแนวใดเนาะ
ข้อยชื่อติ๊ก
ชื่อติ๊กบ่
แม่น
อ๋ออายุจักปีแหละ
อายุ27
อายุ27ปี
แม่น
โอ้เป็นใดสถานะเรื่องหัวใจ
<laughs> หัวใจผิว
เจ็บผิว
หัวใจผิว
<laughs> หัวใจผิว
เออหัวใจผิวเป็นจั่งใดบัดนี้
หัวใจขาดความอบอุ่นนี่ล่ะ
ก็คือโสด
โสด
โสดมาได้จักปีแล้วนี่
โอ้หลายปีแล้วได้
หลายปีแล้วบ่
แม่น
ที่ผ่านมาก็เคยได้สร้างครอบครัวอยู่บ่
สร้าง
เป็นจั่งใดคนเก่าไปไสบัดนี้
คนเก่าบ่
โดย
เขาก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการของเขาแหละ
ปะร้างกันแล้วบ่
ปะกันแล้ว
ปะกันมาหลายปีแล้วบ่
หลายแล้ว
มีลูกบ่บัดนี้
มีลูกผู้หนึ่ง
ลูกผู้หนึ่งลูกอยู่นำเจ้าบ่หรืออยู่นำผัว
แม่นอยู่นำข้อยนี่ล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่น
อ่ะมามื้อนี้ก็เปิดใจก็คืออยากสร้างครอบครัวอีกครั้งบ่หรือว่าแนวใด
แม่นอยากสร้างครอบครัวอีกครั้ง
ได้ตั้งเป้าหมายไว้อยู่บ่ว่าจะสร้างครอบครัวกับหนุ่มทางใด
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน <laughs> แม่น
รู้คือกันบ่ ก็แสดงว่าขอแต่ว่ามีคนมาลมเนาะ
แม่น ทางใดก็ได้
อะ ทางใดก็ได้
ยังบ่มีผู้ใดมาจอง
<laughs> บัดเรื่องอายุเด้ต้องการเท่าใด
อายุเราบ่
โดย
ก็ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะอายุก็
อายุบ่สำคัญ
เออส่ำใดก็ได้หั้นนะขอแต่คนที่ว่าแบบว่ามาเข้าใจอิหยังเราหั้นนะ
ก็คือ โดย
ช่วยสร้างช่วยสาอิหยังประมาณนี้
คำว่าส่ำใดก็ได้ถ้าหลุดกว่าเดะซะสิได้อยู่บ่
หลุดกว่าจั่งใดหลุดข้อยนี่บ่
แบบว่า แม่นๆบ่เอาเนาะ
ข้อยก็บ่เอาเพราะว่า ย้านแม่นย้านเขาบ่
อย่างน้อยก็ประมาณ27 28ขึ้นไปซะเนาะ
แม่น
แล้วลูกสาวข้อยก็สิเข้าบ่
กินเกือบเขา
ก็คือมาเปิดอย่างนี้ก็คือต้องการครอบครัวอีหลีแม่นบ่
แม่น
ย้านว่าเหมือนคนทั่วไปเนาะเปิดมาเพื่อแบบว่าจะหลอกลวงเอาเงินเพิ่นซื่อๆอันนี้คือต้องการสร้างครอบครัวอีหลี
อืม แม่น
เป็นจั่งใดบัดนี้ต้องการคนแบบใดที่สิเข้ามาหานะ
คือจั่งใดคนแบบใด
แบบนิสัยใจคอเพิ่น
โอ้แบบนิสัยใจคอก็มักแบบคนดีหั้นแหละเนาะ
คนดี
แม่นคนจิตใจดีแบบคนที่แบบว่า
ก็เซโนมื้อนี้พายุเข้าบ่
เขาแบบเขาบ่แบบบ่ร้ายบ่ว่าอิหยังหั้นนะ
โดย
แม่น
ก็คือเข้ามาแล้วต้องฮักต้องแพงเราเนาะ
แม่นต้องรักต้องแพงแม่น
ฮักแม่ไปจนฮอดลูก แล้วก็ฮอดทั้งพ่อทั้งแม่ของเจ้าอีก
แม่นแม่น
โดย บัดนี้เรื่องบุคลิกหน้าตาเพิ่นเดะสำคัญอยู่บ่
เรื่องหน้าตาบ่ก็ธรรมดาส่ำเข้าวัดเข้าวาได้นี่แหละ
แบบ สีผิวสีหยังนี่นะ
ว่างนี่ล่ะวะ
สีผิวนี่คนดำคนขาวเดะ
สีผิวดำขาวบ่สำคัญดอกแม่น
ดำขาวบ่สำคัญเนาะขอแต่ว่าข้างในสะอาดขาวแล้วพอเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าหากว่าเปิดใจออกมาคุยถ้าหากว่าได้คุยกันแล้วนี่ สิเบิ่งใจกันดนหลายปานใด
ก็บ่รู้แล้วแต่เราคุยกันถ้าว่าเข้าใจกันง่ายมันก็แล้วแต่หั้นนะ แม่น
แล้วแต่ว่าคนสองคนจะคุยกันเนาะ
แม่น
ตกลงปรองดองกันแนวใดก็ค่อยว่ากันอีกที
แม่น
ถ้าหากว่าคุยกันแล้วก็ให้เพิ่นมาสู่ขอ
ก็แล้วแต่แหล้วก็แบบเราก็ต้องคุยกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
นั่นแหละ ก็คือว่าคุยกันแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่
แม่นถ้าว่าเข้าใจกันหั้นนะ
โดย
แม่น
ก็คือพร้อมให้ขอพร้อมให้มาแต่งเนาะ
แม่น
บัดนี้สมมุติว่าแต่งนี่ ทางเจ้านี่จะสะดวกแบบใดระหว่างอยู่เรือนเจ้าของกับไปอยู่นำเพิ่นหรือว่าออกสร้างบ้านอีกหลัง
อันนี้บ่ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้คือกันต้องเบิ่งก่อน <laughs> แม่น
โดย ต้องเบิ่งบ่ ก็คือง่ายๆคือไปตามสถานการณ์เนาะ
แม่น
สถานการณ์มันพาไปแนวใดก็ไปนำหรือว่า
แม่น
บางทีอาจจะเอาเพิ่นมาอยู่เรือนเราเอง
แม่น
หรือว่าจะชวนเพิ่นออกสร้างบ้านอีกหลังหรือถ้าหากว่าเพิ่นมีธุรกิจเนาะเพิ่นมาบ่ได้ก็จำเป็นต้องไปอยู่นำเพิ่น
แม่น
ประมาณนี้ก็คือไปตามสถานการณ์ ความจริงแล้วก็คือสิบอกบ่งบอกไปเลยคือสิยังบ่ได้เนาะ เพราะว่าเราก็บ่รู้อีกว่าในมื้อหน้ามันจะเป็นแนวใดเนาะ
แม่น <chuckles>
<laughs> อ้าวก็คือสมมุติว่าอยู่ในเรือนทุกมื้อนี่ เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อนี่
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่มีอาชีพเฮ็ดแบบค้าขาย
แม่นบ่
หาหน่อไม้แกง
หยังบ่
หาหาหน่อไม้แกงมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้อยู่เรือนก็อยู่ซื่อๆเพราะว่าอาชีพก็บ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่
มีแต่ชาวลูกชาวนาธรรมดา <chuckles>
มีแต่ว่ายามไร่ยามนาแล้วค่อยเฮ็ดนาเนาะ
แม่น
ย้านว่าแบบเปิดร้านเล็กๆน้อยๆขายเครื่องขายของอิหยัง
บ่บ่ได้เปิด
เออก็คิดอยากเฮ็ดอยู่บ่
ก็คิดอยากเฮ็ดอยู่แต่มันก็บ่มีทุนมีฮอนนี่แหละ
อื
แม่นบ่ล่ะคันเราลงทุนมันก็ต้องมีต้องใช้เงินต้องใช้หลายคันดำน้อยก็ลงทุนก็บ่ได้
ม แม่น โดย
แม่น
ถ้าหากว่าลงทุนนี่ต้องใช้งบประมาณหลายปานใด
มันก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดหยัง <laughs> แม่น <chuckles>
แล้วแต่เราสิเฮ็ดเองบ่ กำเวลาแต่ว่าเราไปซื้อของมันสิถูกสิแพงเนาะ
แม่นแม่น
เอ
แต่ของมันก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อๆๆโดย ที่ผ่านมาก็บ่เคยไปเฮ็ดงานทางใดบ่
ก็ไปอยู่คือไปฝั่งนั้นก็ไปๆมาๆแม่น
ไปฝั่งไทยเพิ่นบ่ ไปเที่ยวซื่อบ่หรือว่าไปเฮ็ดงาน
ไปเที่ยวแล้วก็จักสิว่าไปจั่งใด <laughs>
ไปเรื่อยอยู่บ่
ก็บ่เรื่อย
อืม
มีเงินก็ไปบ่มีก็บ่ได้ไป
ถ้า โดยถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะแบบว่าได้คุยกับไผสักคนแล้วเพิ่นชวนไปเที่ยวฝั่งไทยสิไปอยู่บ่
ไป
ไปได้แม่นบ่
ได้
แบบชวนไปเที่ยวเนาะ
แม่น
เผลอๆชวนไปเที่ยวบัดเอาอยู่เลยเฮ็ดได้บัดนี้
อีบูมันบ่ได้ไปว่าถามมันดิ ฮะ
เอา <laughs>
เออมันอยู่โรงเรียนใช่บ่
อยู่เลยก็ต้องเบิ่งก่อนแหละ <laughs> บ่แม่นว่าสิไปแล้วไปอยู่เลยเนาะเราก็
ฮะ
โดย
ต้องเบิ่งเขาว่าเขาเป็นจั่งใด เขาสิดูแลเราได้บ่
อืม ครับสำคัญก็คือเนาะถ้าหากว่าจะได้คู่ชีวิตก็ต้องสำคัญก็คือว่าเพิ่นนี่ต้องดูแลเราได้เนาะ
แม่นบ่ล่ะ แม่น
ดูแลเราได้ดูแลลูกเราได้
แม่น
เบิ่งมีการมีงานหยังบ่เนาะ
แม่น
ถ้าสิเอามาแล้วให้เราหาเลี้ยงนี่สิเป็นไปได้อยู่บ่
<laughs> ให้ไผหาเลี้ยง
<laughs>
ให้ข้อยบ่หาเลี้ยง
แม่นให้เจ้าแหละหาเลี้ยง
คันข้อยหาเลี้ยงข้อยก็บ่เอาผัวแล้วเนาะข้อยก็บ่
หาเลี้ยงลูกดีกว่าแหล้วเนาะ
แม่น
ก็คือมาเปิดใจอยากได้คนคุยหรือว่า
รถไฟฟ้าไปเด้อพอสิเอารถจักรไปเด้อ
อยากได้คู่ชีวิตนี่ก็สิได้มาแบบเพื่อสร้างสาไปนำกันนี่แหละเนาะ
ฮะ เอารถไฟฟ้าได้ซะ
ถ้าหากว่าเพิ่นชวนไปเที่ยวนี่ต้องมีไผไปนำอยู่บ่หรือว่าไปผู้เดียวก็ได้
ไปเที่ยวไสแบบ
ไปเที่ยวฝั่งไทยเพิ่นชวนไปเที่ยว
แบบไปคนเดียวหรือแบบไปแบบเขาเจ้าชวนแหละไปเที่ยวบ่อิหยังประมาณนี้บ่
แม่นแหละ จะไปคนเดียวได้บ่หรือว่าต้องการมีไผไปนำ
ก็ไป ได้ ไปผู้เดียวก็ได้
ผู้เดียวก็ได้เนาะ
แม่น
อืม ก็คือแบบบ่ยากเนาะง่ายๆเนาะว่าซั่นซะ เรื่องการคุยก็แล้วแต่คนสองคนจะคุยกันตกลงกันแนวใดเนาะ
แม่น
แต่ทางลูกนี่เรียนหนังสือแล้วบ่
เรียน
อายุหลายปานใดลูกน่ะ
8 ปีแล้ว
8 ปีอ๋อเพิ่นเรียนฮอดไสล่ะ
ห้องป.1
ห้อง ป.1
แม่น
ถ้าหากว่าทางแม่เพิ่นนี่สิสร้างครอบครัวเพิ่นก็พร้อมอยู่บ่
พร้อม
เพิ่นบ่ได้ขัดหยังบ่
บ่
แล้วแต่ว่าสำหรับคนที่เลิกรากันไปแล้วน่ะซุมื้อยังติดต่อมาหากันอยู่บ่
บ่แต่มื้อไปจากกันแล้ว
แต่มื้อไปจากกันไปแล้ว
แม่นบ่ได้ติดต่อกัน
เพิ่นก็บ่ได้เวียนมาหาลูกบ่
บ่
อืม ก็คือตัดขาด 100% เนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นสิกลับมาสิรับเพิ่นอยู่บ่
บ่
เป็นจั่งใด
ก็บ่ได้เป็นจั่งใดแหละแบบ
ก็บอกว่ารับบ่ได้แล้วก็แล้วแหละ
ในเมื่อ บ่แล้วก็บ่
เลิกรากันนี่ญ้อน
ก็บ่ได้เป็นจั่งใดแหล้วก็บ่อยากเอา
เหตุผลหยังซะเลิกรากันเหตุผลหยัง
ฮะ บ่ได้เหตุผลหยังมันไปกันบ่ได้ก็แยกทางกันคนสองคนบ่เข้าใจกันนี่ล่ะ
ก็คือมัน เข้ามันบ่เข้ากันเนาะว่าซั่นซะ
แม่นมันบ่เข้ากัน
ก็เลยต่างคนต่างไป
แม่น
แต่ว่าลูกสาวนี่คืออยู่กับแม่
ลูกชาย
ลูกชายเนาะลูกชายอยู่กับแม่
ลูกชาย แม่น อยู่กับแม่
เพิ่นก็บ่ได้อยากไปอยู่นำพ่อเพิ่นบ่
บ่
ก็คือเพิ่นอยู่กับแม่เป็นใดไปอยู่นำพ่อพ่อให้เก่งบ่หรือว่าแนวใด
จั่งว่าแหล้วเพราะว่าแต่ใหญ่แต่เกิดมาก็บ่เคยไปอยู่นำพ่อเดะ
บ่เคยไปจักเทื่อบ่
มีแต่อยู่ แม่น
เพิ่นไปตั้งแต่ลูกน้อยๆพู้นบ่
แม่นแต่ลูก2 ปี
อ๋อ คือปัจจุบันนี้ก็8ปีเนาะ
แม่น
เรียนอยู่ป.1การไปเรียนของลูกไปแนวใดบัดนี้ไผไปส่ง
ก็บางมื้อก็ไปนำเอื้อยอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ไกลบ่โรงเรียนเพิ่น
บ่ไกลใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนี่บ่
แม่น
ย่างไปก็ได้แม่นบ่
ย่างไป
เรื่องฐานะครอบครัวของเจ้านี่อยู่ในระดับใดซุมื้อนี้
อยู่ในระดับใดบ่ก็ทุกข์ยากลำบากนี่แหละ
ทุกข์ยากลำบาก เรื่องข้าวน้ำสำปลาแต่ละปีกุ้มอยู่บ่
ก็พอกิน
พอกินอยู่แม่นบ่
แม่น
ไผพาเฮ็ดนาแต่ละปีซะ
ก็เฮ็ดกับพ่อกับแม่หั้นแหละ
เฮ็ดกับพ่อกับแม่
แม่น
เพราะว่าคนว่าง่ายๆก็เสาหลักก็เลิกลากันไปแล้วเนาะ
แม่น
ไถไร่ไถนาก็พ่อบ่ไถ
แม่นพ่อไถ
ย้านว่าเจ้าเป็นคนไถนะ
<laughs> ข้อยก็บางทีก็ไถเดะ
<laughs> เว้าอีหลีบ่
เอาเว้าอีหลีแหละ <laughs> เฮ็ดจั่งใดซะมันบ่มีผู้เฮ็ดบางทีพ่อเมื่อยก็ช่วยกันนั่นแหละ เพื่อ
เป็นบ่
ก็เป็นไถนี่ได้แต่ข้อยว่าข้อยติดคือติดบ่ได้ <laughs> แม่น
เออแต่ว่าไถได้แต่ว่าติดดินบ่ได้โอ้คือเก่งแท้เนาะสาวลาวเรานี่
บ่เก่งแหล้วสาวลาวสู้ชีวิตเนาะ
<laughs>
แฮงบ่พอเพิ่นเลยติดบ่ได้
แรงบ่พอ
แฮงบ่พอเนาะบางทีว่าจังว่าแกล้งผู้ว่าลืมปล่อยวาวก็บ่ได้หยังเลยเนาะ <laughs>
<laughs>
เออๆๆอันนี้ก็มันจ่อเข้ามาแล้วเนาะหน้า
แม่น
ยามไร่ยามนาเรานี่ก็ได้
สิฮอดแล้วล่ะ
ก็ยังอีกบ่กี่เดือนเนาะก็มีไผแหน่ในเรือนอยู่ในเรือนทุกมื้อนี้
บ่มีไผเดะมีแต่ข้อยแล้วก็พ่อแม่แล้วก็มีลูกผู้หนึ่งลูกข้อยล่ะ
พี่น้องเจ้าได้ซะแบบอ้ายเด้อ
มี ข้อยมีน้องผู้หนึ่งน้องก็อยู่กรุงเทพพู้นล่ะ
อ๋อ
แม่นบ่ได้มา
แสดงว่ามีเจ้าเป็นเอื้อยกก
แม่น
แล้วก็มีน้องอีกผู้หนึ่ง
แม่น
อ๋อน้องได้สร้างครอบครัวบ่ซะ
ยัง
ยังคือกันบ่
แม่น
คือน้องไปเฮ็ดไทยเฮ็ดงานอยู่ไทย
แม่น
หลายปีแล้วไปอยู่
บ่น้องหั้นก็ไป
ห่างกันไปบ่
แม่น
ไปเรียนจบทางแหน่บ่
เพิ่นเรียนฮอดห้อง ม.2นี่ล่ะ
ห้องม.2
แม่นม.3หรือม 2 นี่ล่ะ
ม .2 ม.3 เนาะ ทางเจ้าเรียนฮอดไสทางเจ้านี่
ข้อยบ่ <laughs> เรียนฮอดห้องม.1
ห้องม
<laughs> ข้อยบ่มีเงินเด้ซะ
อ๋อบ่มีเงินต่อก็เลยออก
แม่น
บัดนี้โทรศัพท์ใช้ มีหยังแหน่เครื่องเล่นคุมื้อนี้ทางออนไลน์
โอ้เครื่องเล่นน่ะบ่
โดย
ก็มีเฟซมี LINE หั้นแหละ
มีเฟซมี LINE
แม่น
สิให้แจกตัวใดแจกได้ทั้งสองบ่
ก็แล้วแต่ <laughs> ตัวใดก็ได้
ตัวใดก็ได้เนาะ
เออได้ก็คุยได้
ย้านว่ามี ความลับความหยังหั้นนะ
บ่
แสดงก็บ่มีแสดงว่าแจกได้เบิดเนาะ
อืมได้
เบอร์โทรนี่ก็โทรเข้าออกได้แม่นบ่
เบอร์โทรหั้นบ่ข้อยบ่ได้ใช้เบอร์เดะ
โดย บ่ได้ใช้เบอร์บ่
แม่น
ใช้ได้ Wi-Fi บ่ซะคุมื้อนี้
มีแต่
<laughs>
ใส่เบอร์เน็ตเบอร์
เบอร์โทรข้อยใช้แต่เบอร์เน็ตบ่ได้ใช้เบอร์โทรหั้นนะ
เออใช้เบอร์เน็ต
แม่น
เบอร์เน็ตคุมื้อนี้มันก็โทรได้แล้ววะทุกมื้อนี้
โทรได้ซะบ่
แม่นเขาเจ้าเฮ็ดออกมาใหม่แล้ว
บ่ค่อยได้ใช้
มันโทรออกได้คุมื้อนี้
อืมบ่ค่อยได้ใช้
มีแต่ใช้
โทรได้ซะบ่
ก็คือของข้อยนี่ก็เบอร์เน็ตกันก็โทรเบอร์ก็ได้
บ่
แม่น
ข้อยก็สิลองเบิ่งก่อนซะ
ลองบ่ได้ลองจักเทื่อบ่
อืม
เฉพาะจังว่าบ่ได้เนาะ <laughs> เพิ่นบ่ได้ลอง
ของพ่อก็ได้สม
<laughs> บ่ได้ลอง
เออๆก็คือเนาะเฟซ LINE นี่แจกได้ปกติเนาะบ่ได้มีความลับอิหยัง
แม่น แม่น
เปิดใจมื้อนี้ก็ต้องการคน ฮักจริงหวังแต่ง
แม่น
ถ้าบ่ได้ฮักแท้ก็ให้แม่มาขอพู้นน่ะ เออ บัดนี้ ถ้าหากว่ามีอีกครั้งนี่สิจัดงานแต่งอีกครั้งบ่
ถ้ามีก็ต้องจัด
ต้องจัดแม่นบ่
แม่นตามฮีตคองประเพณีหั้นแหละ
อืม ถ้าหากว่าเรื่องจัดงานแต่งนี่ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นนี่ชวนไปจัดงานอยู่บ้านเพิ่นสิไปอยู่บ่
ถ้าว่าไปจัดงานอยู่บ้านเพิ่นบ่
โดย
ถ้าเกิดว่ามันบ่แล้วก็ต้องจัดแม่นบ่ล่ะต้องจัดทั้งสองฝ่าย
อืม
ปกติของมันก็จั่งซั้นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ปกติมันก็จั่งซั้นเนาะ
แม่น
หนึ่งมาส่วนหลายเนาะยกตัวอย่างถ้าหากว่าได้คบหาหรือว่าคุยกับคนไทยเนาะถ้าหากคนไทยมาจัดงานอยู่ลาวเรานี่มันจะยุ่งยากแหน่จักหน่อย
แม่น แม่น
ค่าใช้จ่ายก็แพงหั้นนะ
แม่น
เฉพาะค่าใบจดทะเบียนสมรสก็มันอยู่ในหลักแสนแล้วเนาะตัวนี้นะ
แม่น
แต่ถ้าหากว่าชาวลาวไปจัดงานแต่งอยู่พู้นมันจะบ่แพงมันจะบ่มีค่าเสียหายหยังหลาย
มันแคบมาครับพนม
แม่น
อืม
เปิดแพทนะปิดนะ ชาวโสดเริ่มตา
อืม ก็คือถ้าหากว่าได้จัดงานแต่งก็จัดอีกครั้งเนาะแต่ว่าจัดทั้งสองฝ่าย ทางนี้ก็จัดทางนั้นก็จัด
แม่น
แต่ว่าการเป็นอยู่สิไปอยู่ไสก็แล้วแต่จะคุยกันเนาะ
แม่น
แล้วแต่จะตกลงกัน ถ้าเราก็ไปพู้นนี่เอาลูกสาวเอาลูกชายไปนำแม่นบ่
ได้เปิดนะ
ก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนว่ามันไปง่ายไปสบายบ่
อืมเอ้าย้านว่าแบบ
คันมันไปง่ายก็เอาไปนำ
ย้านว่าไปอยู่พู้นเลยหั้นน่ะแบบให้ลูกชายเรียนพู้นเลยย้านว่า
อืม
อืม อ้าวสำหรับสุดปิดท้ายนี้ก็มีหยังสิฝากถึงหนุ่มๆบ่ผู้ที่สิเข้ามาถ้าเข้ามาแล้วต้องเป็นคนแนวใดเนาะต้องเฮ็ดหยังแหน่หั้นนะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
บ่รู้บ่
จักสิว่าจั่งใดเนาะคนเรามันก็บ่คือกันจักสิผากว่าจั่งใด
เออ หลายคนหลายเป็นเนาะว่าซั้นซะ
แม่นหลายคนก็หลายเป็นแต่เราก็ต้องแบบว่ามาศึกษาเบิ่งว่าเออคนนี้เป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้เรามักคนนิสัยจั่งใดหั้นนะคนใดที่เข้ากับเราได้เราก็ต้องเบิ่งหั้นนะ
โอเค โดย อืม โดยแต่ถ้าหากว่าผู้ใดเนาะอยากรู้ว่า ทางสาวติ๊กแม่นบ่
แม่น
มักคนแบบใดเนาะมักคนนิสัยใดก็สามารถโอ้ลมหรือว่าโทรมาคุยสอบถามได้เนาะ
แม่น
มาถามตัวเพิ่นเองเพิ่นสิบอกดอกเจ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็หาลมผู้ใหม่เนาะ
<laughs> แม่น
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้โจ้ไว้ก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะโดยสบายดี